คุณหมอครับศูนย์พักคอยตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนจะเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลสนามด้วยเนี่ยมีส่วนช่วยลดการติดเชื้อในชุมชนรอบๆยังไงบ้างครับผม
ครับ ครับ อ๋อจริงๆเราก็ ทำงาน เชื่อมต่อกับ Home Isolation เนาะก็คือว่าโรงพยาบาลเต็มใช่ไหมก็ สร้างระบบเขาเรียกว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็รักษาส่งทางไปรษณีย์รักษาทางไกลใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็มีผู้ป่วยส่วนหนึ่งที่ เขารักษาไม่ได้เพราะว่าบ้านเนี้ยแออัด จะแออัดติดหนึ่งคนเดี๋ยวจะไปติดทั้งบ้านก็จะต้องดึงเขาออกมานะครับเลยก็เลยต้องสร้างศูนย์เนี้ยขึ้นมาเพื่อจะรองรับคนที่จะต้องไปอยู่
อืม
home แล้ว home ไม่ได้ก็ต้องส่งมาที่นี่ก็คือว่าเนี่ยแหละครับก็เป็นศูนย์ที่ เพื่อลดการแพร่เชื้อ มากขึ้นถ้าดึงเขาออกมาเร็วเนี่ยเขาก็จะไม่ไปแพร่เชื้อให้คนที่อยู่รอบข้างเขา
ครับ
เนี่ยแหละครับสำหรับบ้านที่โดยเฉพาะบ้านที่แออัดคนอยู่แออัด ก็จะช่วยได้มากเลยนะครับ
อืม
แล้วจริงๆเรามีระบบอีกระบบหนึ่งก็หลังจากมาอยู่แล้วเนี่ยเราก็ให้ผู้นำชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นคนในชุมชนซึ่งมีคนอยู่แออัดเนี่ย เอาไอ้
ไปตรวจ
antigen test kit เนี่ยไปตรวจคนที่อยู่ในบ้านที่มีคนติด ก็จะไปรีบ detect หรือไปหาเชื้อคนที่ติดเชื้อได้เร็วแล้วก็เอาเข้ามาอยู่นี่อีกหรือจะให้แยกกักตัวอยู่ที่บ้านก็แล้วแต่ครับ
ครับคุณหมอเห็นอะไรเห็นศักยภาพอะไรของชุมชนครับถึงมองว่าจะมีส่วนในการช่วยควบคุมโรคได้มากครับ
หนึ่งชุมชนเขารู้จักคนของเขากันเอง ใช่ไหมครับถ้าเขารู้จักกันเองหนึ่งเขาก็ควบคุมกันเองได้ว่าใคร มีโอกาสเสี่ยงมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปหาได้เพราะถ้าเราเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเราอาจจะไม่มีศักยภาพพอว่าเอ้ยใครอยู่ที่ไหนอย่างไรอะไรชุมชนก็ใกล้ชิดกัน
อืม
นะครับบ้านนี้ติดก็ต้องไปตรวจคนอยู่รอบบ้านอย่างเงี้ยครับถ้าเราก็เลยเอาเครื่องไอ้ตรวจตัวเองเนี่ยไปไว้ให้ชุมชน ให้ผู้นำเขาผู้นำก็จะสอดส่องดูแลมีคนมาบอกให้ฟังคนนู้นติดแล้วตรงนี้ติดก็เอาเนี่ยไปตรวจ
อืม ครับ
คนรอบๆบ้าน
ครับ
นะครับ
คุณหมอในรอบ1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับจำดูลักษณะการติดเชื้อเฉพาะชุมชนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ จากที่พีคลดลงหรืออะไรยังไงหรือว่ายังพีคอยู่อะไรเงี้ยครับ
เรา เท่าที่ผมอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในศูนย์นะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เพิ่มมาก เพิ่มจากแรกๆเข้ามาเยอะเลย หลังๆก็เริ่มเพิ่มถึงระดับหนึ่งก็ทรงตัวประมาณ100คน80 90 100คนแล้วก็ไม่ได้เพิ่มมากกว่านี้ละ ในขณะที่ตอนแรกเนี่ยตกลงด้วยซ้ำเราดูแล9ชุมชน สัก2อาทิตย์ที่แล้วเราเริ่มเปิดมา2อาทิตย์มันก็เริ่มคงที่ เราก็เลยคุยกับผู้นำชุมชนว่าเอ๊ะเราจะขยายไปดูแลให้ครบเขตเลยได้ไหม20กว่าชุมชน เขาก็ยินดี ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยแต่มันก็ยังทรงๆอยู่นะครับแล้วตอนนี้ได้รับข่าวว่าเราให้ antigen test kit ไปตรวจบางชุมชนไปตรวจ20คนไม่มีคนติดสักคน
อืม
ซึ่งแรกๆมาเนี่ยทำ100คนต้องมีติดสัก10กว่าคน15 16คนก็แสดงว่า20ก็ต้องติด 3-4 คน 4-5 คนอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม่มีเลยก็
ก็แปลว่าติดน้อยลงแล้ว
น่าจะเราแยกกักตัวเร็ว
อื
แล้วก็มากักตรงนี้แหละกักตรงนี้ก็ทำให้การแพร่เชื้อลดลง
ครับครับ
นะครับโมเดลนี้ก็คือจริงๆถ้าทำดีเนี่ย ก็จะช่วยทำให้การแพร่เชื้อในชุมชนเนี่ยลดลงได้ครับ
ครับ คุณหมอครับอยากให้มองภาพรวมของกรุงเทพมหานครนะฮะตอนนี้มันอยู่ณ
ครับครับ
จุดไหนฮะหลังจากล็อกดาวน์มา สิ้นเดือนนี้จะเปิดได้ไหมอะไรอย่างนี้
โอ้เนี่ยผม
อาจจะไม่ต้องถึงเลยนะเอาเป็นว่าถึงตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ตอบ ถ้
พีคสุดหรือยังหรือว่าเดี๋ยวจะลงละอะไรอย่างเงี้ยฮะ
าดูสำหรับกรุงเทพเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงใกล้ๆพีคแล้วล่ะครับผมว่าอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าดูแล้วดูจาก สำรวจในเขตที่เราสัมผัสเนี่ยนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้น
อืม
Home Isolation ก็ไม่เพิ่มขึ้นลดลงด้วยซ้ำของเราก็ดูไม่เพิ่มขึ้น ก็แสดงว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงที่ขา ถ้าขึ้นก็ไม่ขึ้นแบบชันนะครับก็คงเป็นขึ้น
คือ อืม
ทรงตัวอยู่ นะครับแล้วการได้ตรวจเร็วแยกตัวเร็วก็คงจะทำให้การเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มาก2ติดไปเยอะพอสมควรแล้วว่า10 20 30% ผมไม่รู้นะ
อืม
แล้วก็ฉีดวัคซีนมุ่งเป้าเนี่ยตลอด2เดือนเนี่ยมุ่งเป้ากรุงเทพทั้งนั้นเลยต่างจังหวัดไม่ได้ฉีดเลย
อืม
ก็คิดว่า เกิด immunity ใกล้ๆแล้วแหละ
อืม
ก็คือว่า 70% หรืออะไรเนี่ยน่าจะถึงแล้วนะ
อืมครับที่
ครับก็ อัตรามันน่าจะลดลงนะครับ
ทีนี้ในกรุงเทพต้องทำอะไรต่อไปไหมฮะก็คือทำแบบนี้
ที่สำ
ต่อถึงจะกดผู้ติดเชื้อลงได้อีก หรือวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าไงบ้างครับ
ผู้กรุง ก็ผู้กรุงที่กรุงเทพนี่ผมเชื่อว่าตอนนี้น่าจะเขาเรียกว่าใช้โมเดลคล้ายๆอย่างนี้แหละ ว่ากักตัวเร็วออกมาจาก
อืมตรวจเจอตรวจเร็ว
ตรวจเร็วเจอคนเร็วใช้ ATK เนี่ยมันจะช่วยได้
อืม
ในการที่จะแยกคนรีบแยกคนออกมานะครับผมว่าตอนนี้คนไปตรวจรายวัน
อืม
RT-PCR ก็ไม่เยอะขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหมเพราะเขาพอรู้แล้วเขาเป็นบางทีแยกออกมาได้เร็วอะไรเงี้ยอันนี้จะช่วยมากซึ่งคือผมคิดว่านี้น่าจะเป็นตัวสำคัญ
อืม ทีนี้ ทีนี้เรื่อง ATK คุณหมอย้ำนิดนึงได้ไหมครับว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นตัว เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตคนยังไงบ้างอะไรแบบนี้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นส่วนช่วยแต่ว่าอนาคตเนี่ยหลายๆอย่างนะมันจะต้องตรวจหมดเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างคนจะไปกินข้าวจะไปเที่ยวจะไปพักโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าคง
ไปถึงจุดนั้นไหม
น่าจะถึงจุดนั้นนะ ว่าจะไปทำงานเนี่ยถ้าวันหลังเขาอั้นไม่อยู่แล้วล็อกดาวน์ไม่ไหวแล้ว
อืม
มันก็ต้อง ensure ว่า
ไม่ติดเชื้อ
คนนี้ไม่ติดนะ ไปถึงมาอาจจะอาทิตย์หนึ่งตรวจครั้งหรือแล้วแต่สำนักงานนะแต่ว่ามันจะทำยังไงให้คนประชาชนเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะชุดหนึ่งมันแพง
อืม อืม
ใช่ไหม รัฐบาลจะช่วยกับบริษัทยังไงหรืออะไรยังไงจะมาช่วยกันให้ถ้าตรวจเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ detect เร็วเจอเร็วก็จะแยกกักเร็วก็จะทำให้การติดเชื้อน่าจะลดลงผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวแล้วก็ทำเองนะไม่ต้องไปรอพยาบาลทำด้วยนะที่เราทำในชุมชนก็ให้
อืม
ชุมชนเนี่ยเชื่อมั่นทำกันเองเหมือนเจาะเลือดเบาหวานเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็ให้ประชาชนทำกันเอง
อืม ครับครับทีนี้อีกขอคำถามสุดท้ายคุณหมอเรื่องวัคซีนนะครับช่วงกันยาตุลา
นะครับ ครับ ครับ
ที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นช่วงแบบ ระเบิดเวลาที่อีกคนไปฉีดไข้แล้วจะต้องรอแอสตราอะไรอย่างเงี้ย
critical ครับ ครับครับ
อันนี้ยังไงคุณหมอยังมีความเป็นห่วงอยู่ไหมครับ
ครับ เป็นห่วงอย่างยิ่งครับยิ่งโดยเฉพาะในต่างจังหวัดซึ่งตอนนี้เคสขึ้นแล้วในกรุงเทพเนี่ยเรามุ่งเป้ามา
อืม
2-3 เดือนแล้วมันก็คงจะพอใช้ได้แล้วล่ะแต่ในต่างจังหวัดเนี่ยเท่าที่ผมก็จ่าย7วันเปิดฉีดได้2วัน3วันเอง
อืมครับ
น้อยมากแล้วก็ประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือ608ที่ก็เรียกว่า7โรคเรื้อรังเนี่ยก็ยังได้รับน้อยครับจะครบ2โดสนี่ไม่ถึง 10% จะครบโดสก็ประมาณ1ใน3เอง ถ้าเราช่วงเดือนนี้ที่รัฐบาลเคยประกาศว่าจะเดือนละ10ล้านแอสตราเซเนกาบวกซีโนแวคบวกไฟเซอร์อะไรก็ตามเนี้ยนะ
อืม
เดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนที่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่รู้10ล้านถึงหรือเปล่านะครับถ้าสั่งซีโนแวคมา4เนี่ยอาจจะพอไหวโตขึ้นไปนะฮะ
อืม อืม
ถ้าเราคิดว่าเราสามารถ นำวัคซีนที่เราผลิตในประเทศมาใช้ได้เพิ่มขึ้นอีก5ล้านโดสเนี่ย70 78ล้านโดสฉีดสบายครับวันละ600,000โดสเนี่ยสบายมาก
อืม
ประเทศไทยฉีด7วันเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ย จะมีคนได้รับวัคซีนเพิ่ม5ล้านคน7ล้านคนเลยนะเพราะบางทีมันเป็นวัคซีนไข้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อันนี้จะช่วยคนไทยได้เยอะเลยผมเชื่อว่าลดการติดเชื้อได้วันละ5 60 70 คนเนี่ย
อืม
เดือนนึงก็เป็นพันแล้วครับ
อืม
ถ้าตัดสินใจทำอันนี้ก่อนเนี่ย แล้วเดือน11 12มีไฟเซอร์ก็เอาไฟเซอร์มาใส่เข้าไปไม่ต้องง้อแอสตราแล้วตอนนี้ก็ใส่เข้าไปมีโมเดอร์นาก็ใส่โมเดอร์นาเข้าไปมีแอสตรา
อืม
ตอนนั้นเราก็จะสบาย release ขึ้นไม่ต้องไปบังคับอะไรเขาหรอก
อืม
เราบังคับช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะความเร็วมีความสำคัญในการรักษาชีวิตคนนะครับครับตรงนี้
อืม